คิม ART7 Creative Event ร่วมกับเทศบาลเมืองเมืองพล จังหวัดขอนแก่น present การแข่งขัน bboy ครั้งแรกของเมืองพล เวทีที่เปิดโอกาสให้เยาวชนไทย ได้แสดงออกถึงความสามารถทางด้านการเต้น ชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า 20,000 บาท กับงาน MUANGPHON BATTLE 2011 ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องร่วมชมและร่วมเชียร์การแข่งขันบีบอยที่มีนักเต้นมาจากทั่วสารทิศพิเศษสุดพบกับหนุ่มลูกครึ่งรอยแมคคอย นักแสดงนำจากหนังเรื่องบิ๊กบอยและนักแสดงนำจากหนังเรื่องจีจ้าดื้อสวยดุหนุ่ยและโอมาน รวมถึงการออกบูธสินค้ามากมาย อาทิเช่น เสื้อผ้าแฟชั่น อาหารและเครื่องดื่ม แล้วพบกันที่งาน MUANGPHON BATTLE 2011 ในวันอาทิตย์ที่ 25 ธันวาคม 2554 นี้ ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไป หน้าสนามหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองเมืองพล ท่านที่สนใจร่วมเป็นสปอนเซอร์ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 084-891-2000 คุณคิม